มีจ้างปีจ้างซอ รุ่นครูรุ่นน้อยรุ่นศิษย์ลูกหาจัดหลายอยู่นะครับตอนนี้ก็คงจะเป็นการถวายนะครับการทำนะครับการทำพร้อมกับพ่อครูจันตาได้เตรียมดานะครับขันเข้าเพื่อที่จะน้อมอุทิศถวายให้กับครูบาอาจารย์ตัวนะครับตอนนี้พ่อครูจันตาเป็นตัวแทนในการประเคนนะครับการทำเนาะครับแต่ว่ามีขันเข้าอยู่ด้วยกัน9สำรับ9ชุดนะครับเราจะขอเรียนเชิญจ้างซออาวุโสนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับที่มาร่วม ในงานของพ่อครูวันนี้ได้กับเป็นตัวแทนช่วยกันประเคนขันเข้านะครับขอเรียนเชิญใกล้ๆเนี่ยนะครับพ่อครูแม่ครูครับครับเรียนเชิญท่านนายกสมาคมสืบสานตำนานจีซอแม่ครูเอื้องคำก่อนนะครับผมมีอยู่เข้าสำหรับนครรำเข้าชุดด้วยกันนะครับครับจากพ่อครูจันตาพ่อครูพระอุทิศไปหาครูบาอาจารย์พ่อแก่แม่เฒ่าที่รับที่ตายไปหลายผู้หลายคนด้วยกันขอเรียนเชิญพ่อครูสายทองครับผมพ่อครูสายทอง ครับ เป็นตัวแทนเนาะครับแล้วก็พ่อครูเรวัตนะครับพ่อครูเรวัต อาสุมาด้วยครับแม่ครูจันสม <laughs> แม่ครูจันสมแม่ครูเก้าของเรานะครับขอเชิญแม่ครับขอเชิญแม่ แม่ครูจันสมสายธาราศิลปินแห่งชาติวันนี้แม่ให้เกียรติมาเป็นเก้าเป็นการขอเชิญพ่อแม่ครูรันจวนนะครับแม่ครูรันจวนเอาอาจารย์ต่อใกล้ๆนี่ก่อนเนาะครับสะดวกในการที่จะมาถวายนะครับแม่ครูรันจวนพ่อครูครับขอเชิญพ่อนามนะครับขอเชิญพ่อนาม ครับ นะครับผม พ่อครูจันตาว่าขอเชิญพ่อตุ๋ยที่อยู่ใกล้เนี่ยเชิญพ่อตุ๋ยครับผมพ่อตุ๋ยขอเชิญอีพี่จันสวยด้วยเนาะพ่อครูจันตาเอิญนะครับผมพี่จันสวยอยู่ทางใดครับ คุณพี่จันสวย
ก็มี
ครับก็มีครับผม เอาใกล้ๆนี่เนาะครับผมเป็นตัวแทนพี่อาสะอาด ขอบคุณมากนะครับขอเชิญครับผม ครับ9ชุดพอดีนะครับพ่อครูเพิ่นจะ อุทิศไปหาครูบาอาจารย์ ครับผมตอนนี้ก็ได้ประเคนการทำนะ